ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท World ค a r อ Innovation พาทุกท่านเข้ามาชมสวนลำไยแห่งหนึ่งอีกแล้วนะครับเป็นสวนที่เขาเรียกว่าเป็น แฟนพันแท้ของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบอริษัทเราก็คือ3 g i เก w ร์เวิ a n แนั่นเองซึ่งจะเป็นสถานที่ไหนเรามาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเจ้าของสวนครับนี่ค่ะอ้าวคุณพี่ตรงนี้คุณพี่ชื่ออะไรครับพี่โนพี่โนนะครับเป็นเจ้าของเจ้าของสวนสวนลำไย,ยแห่งนี้ สวนลำไยแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ไหนครับหมู่สองเทพนิมิตจ้ะหมู่สองเทพนิมิตคือตำบลเทพนิมิตอำเภอปงน้ำร้อนปงน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพื้นที่สวนลำไยแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ10ไร่จ้ะ10ไร่จำนวนต้นประมาณสัก170ต้น170ต้นนะครับส่วนคุณพี่ชื่อตู่ครับคุณพี่ตู่นะครับคุณพี่ตู่นี่เป็นผู้ที่แนะนำให้พี่โนได้รู้จักกับ3เกลอวัวแพนอ๋อนะครับ ตวนลำไยของคุณพี่สนโนเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับประมาณ10ปีจ้ะสิปีเก็บเกี่ยวผลบริมาอยู่ได้เรื่อยเลย,เลยทำเองทำเองจ้ะทำเองกับมือเลยนะครับคุณพี่สนโน ได้รู้จักกับสามเกอร์เวอร์แพนอย่างไงครับพี่ชอบเปิด YouTube ดูจ้ะเรื่องการเกษตรอ๋อชอบเปิด y o u t u b e ดูทางการเกษตรจ้ะเพราะว่าอันไหนตัวไหนยาดีพี่จะเปิดแล้วก็ศึกษาพี่เปิดเป็นปกติหรือว่าพี่เปิดเพราะเปิดแบบว่าตัวไหนยาดีไม่ดีพี่จะเปิดดูตลอดอ๋อจะเปิดศึกษาดูตลอดแล้วที่ศึกษาเนี่ยคือเนื่องด้วยต้นลำไยของพี่โนนี่มันประสบปัญหาอะไรอย่างไงหรือเปล่าคือบางต้นมันจะเป็นเชื้อโรคแบบรากเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ยพี่รากเน่าโคนเน่า พี่ก็อยากศึกษาดูว่าทํายังไงให้ใบเขียวเข้มขึ้นแล้วก็สุขภาพต้นไม้ดีขึ้นพี่ก็อยากตรสอบดูแล้วไปเปิดไปเจอ3ามเกอร์โวลแพนพอดีแล้วก็เลยไปเจอกับพี่ตู่พอดีซึ่งพี่ตู่เขาก็ใช้อยู่ใช้มาอยู่แล้วใช้อยู่แล้วพี่ตู่ทาอะไรอยู่ครับปลูกอะไรอยู่ทํำลำไยเหมือนกันทําลาไยเหมือนกันใช้3ามเกอร์โวลแพนมานานยังครับ ปีหนึ่งอ๋อมาเจอพอดีเลยแล้วก็สอบถามกันพอดีพี่ตู่ก็เลยแนะนําให้พี่โสนได้ลองใช้ซึ่งปัญหาที่พี่โสนเจอคือรากเน่าคนเน่าแล้วมีปัญหาอื่นอีกไหมครับพี่มันจะมีแบบใบจางสีซีดอะไรอ่ะสีซีดใบสีซีดซีดลูกเป็นไงครับแค่แกนจ้ะแค่แกนไม่สมบูรณ์แล้วก็เลยเปิดดูทูบไปเจอพอดีแล้วเจอพี่ตู่ก็เลยสอบถามเอามาใช้เลย พี่กล้าเอามาใช้เลยเหรอเขาแน,นะนาอ่ะพี่สนุถามจริงกล้ากัะชอบวัดใจจ้ะชอบวัดใจเแน่นอน <laughs> ผมดูสภาพต้นที่พี่บอกว่าใบซีดแค่ไอ้ลูกแค่แมันไม่ใช่แล้วนะแล้วพี่ได้ใช้หรือยังต้นได้ใช้แล้วใช่ไหมใช้แล้วจ้ะใช้มาประมาณไหนละใช้มาประมาณสี่ครั้งและะ้วค่ะ รอฉีดพ่นไปทั้งหมดสี่รอบกี่วันรอบครับก็สิบวันมั่งสิบกว่าวันมั่งสิบวันมั่งสิบกว่าวันมั่งรอบสี่รอบนั่นหมายถึงประมาณสักเดือนกว่า,วาเองที่ใช้สามเกอร์โวลแพนใบสภาพใบเขียวเข้มขึ้นจ้ะเขียวเข้มขึ้นแล้วลูกเป็นไงครับก็ดีเก่าเก่าคำว่าดีเก่าเก่านี่มันมันให้เห็นชัดเจนว่าเห็นชัดเจน เพราะว่าปีที่แล้วมันจะเป็นลูกแดงๆเวลาเลี้ยงลงมาเก็บมันจะผิวไม่ค่อยได้ผิวไม่ได้ทีนี้พอฉีดพ่นไปสามสี่ครั้งเนี่ยสิ่งที่เห็นคือหนึ่งใบเขียวเข้มเขียวเข้มแล้วก็ผิวมันจะเหลืองผิวของลำไยเหลืองมันจะนวลขึ้นนวลขึ้นเหลืองขึ้นอ่าแล้วไอ้ต้นที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่าพี่ได้ฉีดไหมได้พ่นไหมฉีดพ่นลงดินมั่งอะไรมั่งฉีดใส่ทั้งต้นด้วยทั้งลงดินด้วยเลยแล้วเป็นไงไอ้ที่เป็นรากเน่าโคนเน่าก็ดีขึ้นเขียวขึ้น แทบจะไม่หลงเหลือความเหลืองแล้วนะ,ะเพราะว่าต้นนี้มันรากเน่าพี่ก็โกยให้มันแดดส่องแล้วก็ให้ชลาไม่มีชลาแล้วพี่ก็ฉีดลงดินอ๋อโกยหญ้าโกยอะไรออกนะแล้วก็ฉีดพ่นล,ลงดินออพี่สนนใช้ครบทั้ง3าตัวเลยไหมครบจ้ะนั่นคือ1กรดอะมิโนโ 2, โสําหรับพืช2ไคโตซานใช่จะ้ะแล้วก็3สารปรับปรุงดินเพราะว่าพี่อ่านในในป้ายนันมันจะมีแบบว่าเอมูลไข่ไก่มูลขี้วัวอะไรเงี้ยครับจะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์พี่ก็จะต้องท โอ้โหนี่นี่ไม่ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าลองใช้ดูสิลองวัดใจดูสิมันเป็นยังไงนี่นี่พอใช้มาแล้ว3าี่ครั้งประมาณเดือนกว่าๆพี่นโนนมีความรู้สึกแบบไหนก็การเปลี่ยนแปลงของลูกจ้ะการเปลี่ยนแปลงของลูกดีขึ้นดีขึ้นใบดีขึ้นมั่นใจกับ3ามเกลร์วแพนนี่มั่นใจจ้ะ จะใช้ต่อไหมใช้ต่อใช้ต่อแน่นอนส่วนพี่ตู่นี่ก็ใช้มาปีหนึ่งแล้วปีนี้เป็นไงผลผลิตของพี่ตู่เป็นที่น่าพอใจเป็นที่ทน่าพอใจนะไม่งั้นไม่กล้าแนะน<ช>ํา<ๆ>พี่สโน<ๆ>แน่ๆใช่ไหม<ๆ>ตอนนี้ก็ได้ผลิตพันธุ์ดีๆมาช่วยดูแลสวนแห่งนี้แล้วตอนนี้สภาพลำไยอย่างที่เราเห็นนะครับลูกก็คือถือว่าผิวดีขึ้นอีกกี่วันครับจะได้เก็บนะกประมาณ15วัน15วันได้เก็บอยากให้พี่ทั้งสองครับ ฝากหน่อยครับว่าเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่กล้าที่จะใช้พี่สนุฝากนิดนึงครับจะลองเปิดใจมาใช้เบอร์แพนดูค่ะแล้วจะได้ผลผลิตที่ดีคะ<ม>่ะใบจะเขียวเข้มแล้วลูกก็จะเสมอกันหมดผิวก็จะสวยจ้ะมั่นใจแล้วเพราะว่าปีหน้าเป็นรลังแน่ปีหน้าจะซื้ยกรังเนี่นะครับ,รบส่วนพี่ตู่ครับฝากอะไรเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรที่ยังไม่กล้าใช้ก็เหมือนกันละครับเพราะว่าถ้า กล้าเปิดใจหน่อยนึงก็จะเห็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในส่วนของเราครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับว่าบริษัทเว r ร์คชา n ์ดอินโนเวชของเรานะครับมีปฏิบทางทางการเกษตรเนี่ยที่เรียกว่า3 c l เกลือเวิรตัวแรกนะครับนี่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับเป็นกรดมิโนสําหรับพืชตัวที่2เป็นไขโตซานสําหรับพืชนะครับซึ่งมีทั้งแบบผงและแบบน้ํา และที่สําคัญนะครับสูตรนี้เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ใช้ง่ายละลายไวยครับเป็นสูตรที่เราถือว่าพัฒนามาตอนนี้ก็คือขั้นสุดของณเวลานี้แล้วและอีกตัวหนึ่งนะครับอีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือสารปรับปรุงดินตะลาหญิงเกษตรของแท้ต้องมีนี่ครับหญิงเกษตรใส่บงกุดนะครับแบบบนแขนเสื้อของผมของแท้ๆนะครับสารปรับปรุงดินหญิงเกษตร นะครับย้ำนะครับระวางของลอกเรียนแบบของที่ตอนนี้นะครับแอบอ้างเยอะมากครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านไปลองใช้แล้วให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกใช่ไหมพี่โโน่ใช่ไหมพี่ตูครับให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับต้นไม้ไม่โกหกครับมีแต่คนนั้นแหละที่โกหกเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจครับ3เกอร์เวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับที่ให้โอกาสกับบริษัทเบอร์คันโนเวชั่นของเราได้เข้ามาเที่ยวชมสวนแล้วก็ความสําเร็จความสุขใจของพี่ทั้งสองที่ได้สัมผัสกับ3 g เกอร์เบอร์แพนของเราต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ <Okay. S 1> เดี๋ยวเราค่อยไปพบกันในคลิปต่อๆไปกันอีกเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะพาท่านไปชม ไปพบกับแฟนมาแท้ของ3ามเกอร์เวอร์แพนสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครสามเกอร์เวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกค้างเย้ รวยไวเมื่อใช้เวลแพนถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำการเกษตรแล้วเกิดปัญหามากมายหลายอย่างนะคะขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่าสามเกลือเวลแพนจะช่วยแก้ปัญหาของคุณได้แน่นอนแล้วเจอกันทั่ประเทศแน่นอนค่ะของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใครเร่งต้นเร่งผลเร